สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้นะคะก็ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านเนาะ จะไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ คนไทยที่มาอยู่ใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีกลุ่มที่เรารู้จักกันจะคุยกันที่สนิทแล้วก็ไปมาหาสู่กัน ไปตำส้มตำกินไปทำขนมจีนกินด้วยกันแล้วคุยกันภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือความสุขของคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ แต่พอเป็นช่วงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็คือไม่ได้ไง ทำไม่ได้ไปไม่ได้ มีโอกาสได้เจอเพื่อนก็เลยนั่งพูดคุยเล่าสู่กันฟังกับท่านผู้ชมดีกว่า มาเมาส์มอยเมาส์มอย ก็จะเป็นเรื่องอะไรที่จะสนุกสำหรับคนเป็นภรรยาไปไม่ได้นอกจากเรื่องของสามี <laughs> ไม่ขนาดนั้น ก็คือจะเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณแม่ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็น topic ที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่น พบกับคุณพ่อเกรกเนี่ย คุณแม่รู้อยู่แล้วหรือเปล่า ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกับเขาเนี่ยว่าเขาเนี่ย เป็นลูกกำพร้านะ เขาไม่มีพ่อแม่นะ แล้วเขาก็เหมือนคนไร้บ้านนะ รู้ก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะมาแต่งงานกับเขาเนี่ย แล้วพอตัดสินใจอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เขาว่าพา พาผึ้งอะไปบ้านภรรยาเก่าเขาอะเฮ้ยแบบคือที่อเมริกามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ พาแฟนใหม่ไปบ้านภรรยาเก่าตัวเองอะแล้วเพิ่งต้องไปบ้านเขาอะเราไปทำอะไรกันเอ้ย <laughs> ก็มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะ เรื่องของความต่างของวัฒนธรรมเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะยาวคุณแม่จะเล่าให้ฟังคลิปต่อไป เพราะว่าเรื่องนั้นค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน เพราะว่าเคยเลิกกันอะคุณแม่แบบถึงขั้นเก็บผ้าเก็บผ่อนหายตัวไปเลยอะคือแบบหายไปจากชีวิตเขาอะเขาก็แบบกลับมาจากที่ทำงานเขาไม่เจอข้าวของคุณแม่อยู่ในบ้านเขาก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาก็เสียใจพยายามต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 ามหาคุณแม่ว่าทำไมถึงหนีเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของความต่างของวัฒนธรรมเดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังคลิปหน้าเพราะว่าเรื่องนั้นค่อนข้างจะละเอียดอ่อน วันนี้เรามาคุยกันแบบสนุกสนุกขำๆกันก่อน แล้วก็การที่เราไม่มีไม่มีโอกาสได้เป็นสะใภ้ของคนอเมริกัน เพราะว่าเขาเป็นลูกกำพร้าเนาะคือพ่อแม่เขาเสียชีวิตเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้มีพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ไม่ได้สามารถเรียกว่าตัวเองเป็นสะใภ้ได้เนาะ <laughs> เหมือนอยู่โดดเดี่ยวเหมือนกัน แล้วคือคุณแม่มาอยู่อเมริกาเนี่ยตัวคนเดียวนะคะ คือแบบไม่มีญาติพี่น้อง และในขณะที่เขาเองเขาก็พ่อแม่ไม่มี มันก็เหมือนกับไม่มีญาติพี่น้องค่ะ ต่างคนต่างโดดเดี่ยวเดียวดายมาเจอกัน <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะวังเวงเหมือนกัน <laughs> มันมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังเนาะก็ คือตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยทำอาชีพเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตนะคะ ต้องใช้ชีวิตออกข้างนอกเยอะเขาเรียกว่าไปหา prospect อะค่ะ prospect ในที่นี้ก็คือเราจะต้องไปหาคนเนี่ยมาซื้อประกันชีวิตกับเราใช่ไหมแล้วคือช่วงนั้นคุณแม่เป็นคนชอบโยนโบลิ่งมาก คือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่ชอบ ก็ไปโยนโบลิ่ง ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยู่เลนข้างๆ แล้วเขามากับเด็กหนุ่มอีกสองคน ก็ณตอนนั้นก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพ่อลูกกันอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเลย ไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยว่าอะไรเงี้ยเขาเข้ามาทักอะค่ะ ก็โอเคก็ แล้วเราก็ด้วยความว่าณตอนนั้นนะคือเราต้องสร้างมิตรสัมพันธ์ไว้ตลอดเวลา เราต้องมีอัธยาศัยดี เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะกำลังมองหาประกันชีวิตอยู่ก็ได้ เขาก็ทักทายแล้วก็เลยเพิ่งก็ให้นามบัตรเขาไปพอวันรุ่งขึ้นเขาก็ติดต่อมาเขาก็โทรมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะถามว่าทำอาชีพอะไรเนี่ยถามได้นะคะแต่ถ้าเกิดไปถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยดูหยาบคายทันทีวัฒนธรรมที่นี่คนอเมริกันถ้าถามเรื่องเงินเดือนเนี่ยถือว่าหยาบคายถามว่าอยากรู้ไหมแน่นอนอยากรู้ค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาถ้าเขาอยากทำประกันเนี่ยเขามีกำลังที่จะจ่ายประกันชีวิตได้เท่าไหร่แล้วเขาทำอาชีพอะไร เขาเหมาะสมที่ควรจะซื้อประกันไหมสถานภาพเขาเป็นยังไงเราได้คำตอบว่าเขาเนี่ยเป็นวิศวกรทำงานไฟฟ้าวิศวะไฟฟ้า นัดไปทานข้าวกลางวันใช่จะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแต่ว่าให้มารับเขาทีเพราะว่ารถเขาเนี่ยโดนทุบกระจกเพื่อนเพื่อนก็บอกโอเคได้งั้นเดี๋ยวไปรับมันกลางวันนะเขาก็ส่งที่อยู่มาเพื่อนก็เปิด จี พี เอส ไปก็ขับรถไปหาเขาที่ทำงาน คือสภาพเมื่อคืนที่เจออ่ะมันก็ไม่ใช่แบบมอมแมมอะนะคะ <laughs> แต่สภาพที่เจอตอนเขาทำงานกลางวันอะคือแบบฮะนี่คือคนเดียวกันเหรออะไรเงี้ย หัวฟูกระเซิงก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเพิ่งถอดหมวก safety ออกเขาเป็นวิศวะใช่ไหมเขาก็ใส่หมวก safety คือแบบว่าเพิ่งถอดหมวก safety ถอดถอดหน้ากากที่อาจจะใช้กันฝุ่นอะไรเขาจะเป็นรอยๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แบบเกงยีนตัวใหญ่ๆขากว้างๆคือแบบไม่มีแฟชั่นเลยอะค่ะคือแต่งตัวแบบ หืม <laughs> แล้วก็แบบขากางเกงยีนใหญ่ๆกองๆแล้วหัวเข่าก็ขาดขาดเลยนะคะแล้วก็มอมเชียวนะ คุณแม่ก็ขับรถไปถึงที่ทำงานเขาใช่ไหมคุณแม่พอขับไปเพิ่งเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะวิ่งตามเพิ่งก็มองในกระจกข้างก็คือไม่คิดว่าเป็นเขาไงคือไม่ได้คิดว่าเป็นเขาก็พยายามขับต่อไปอีกจนสักพักสังเกตเอ๊ะเหมือนเขาวิ่งตามเรานะก็เลยจอดแล้วเขาก็มาน้องๆตรงข้างๆกระจกเพิ่งก็ไขกระจกลงมาปื๊ดอ๋อโอเคก็คือจำได้แล้วว่าเป็นเขาเพราะตอนแรกจำไม่ได้ <laughs> ก็โอเคโอเคก็เลยเรียกเขาขึ้นรถก็เลยเพิ่งให้เขาขับบอกว่าก็ขับไปก็ไม่ได้ไกลมากจากตรงที่เขาทำงานนะคะก็ไปนั่งกินข้าวร้านเวียดนาม จะเป็นร้านเล็กๆมีที่ให้นั่งกินอยู่แค่ไม่กี่โต๊ะอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ to go อะก็คือมาสั่งแล้วก็ไปกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ขับไปจอดปุ๊บแล้วคือมันต้องมีแบบหยอดเหรียญนะคะเวลาจอดรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออเงินอยู่ตรงข้างๆนั้นนะนะตรงข้างๆประตูที่วางอยู่แล้วก็จะมีกล่องใส่คือแบบ คือก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะคือเพิ่งเป็นคนค่อนข้างมีระเบียบพอสมควรเขาก็มองอ๋อคือมีเงินอยู่ในนี้โอเคก็เอาไปหยอดหยอดหยอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ลงไปกินข้าวกินข้าวเสร็จ ต้องจ่ายเงิน เขาก็หยิบบัตรเครดิตมาจะจ่ายปรากฏว่าร้านนี้ไม่รับบัตรเครดิตรับแต่เงินสดอย่างเดียวซึ่งเขาก็ไม่มีเงินสดเลย <laughs> เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาขอไปกดเงินก่อนอะไรเงี้ยเราบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายเราเราพอมีเงินสดอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราจ่ายเองก็ได้เขาบอกมันรู้สึกแย่มากเลยนะคือเจอกันแบบคือเป็นการกินข้าวด้วยกันครั้งแรกอะแล้วเขาต้องต้องให้ผู้หญิงจ่ายให้อะไรเงี้ยเขารู้สึกอายมากเราบอกไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากในใจเพื่อนคิดว่าไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวฉันขายประกันฉันได้ค่าคอมมิชชั่นคืนโอเคอะไร <laughs> คือเราไม่ได้มองในมุมแบบเป็นแบบว่าเขาคือจะเป็นคนร่วมชีวิตกับเราเลย ไม่ได้คิดเลยค่ะ ไม่ใช่สเปคเลยอะ แต่ปรากฏว่าในมุมมองของเขาน่ะเพิ่งมารู้ตอนหลังเขามาสารภาพว่าเขาประทับใจตั้งแต่ตอนที่เพิ่งโยนโบลิ่งแล้ว แล้วเพิ่งเป็นคนโยนโบแบบคือเพิ่งชอบอะเนาะอาจจะมีแอบมีพรสวรรค์เล็กๆโยนแบบว่า หกเจ็ด strike ติดก็เคยนะคะ เคยได้คะแนนสูงสุดแบบ สองร้อยหกสิบ คะแนนเกือบๆแบบคะแนนมันเต็ม สามร้อย เนาะเคยได้สูงสุด สองร้อยหกสิบห้า อะไรเงี้ยคือแบบถือว่าแบบพลาดแค่ไม่กี่ครั้งอะค่ะ ส่วนใหญ่จะ strike strike อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คะแนนเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็โยนได้ถ้วยได้อะไรมาเยอะพอสมควร คือชอบไง ทีนี้เขาก็บอกว่าประทับใจว่าเออปกติไม่ค่อยเคยเห็นผู้หญิงโยนโบเก่งเลยเขาก็ชอบเพิ่งตั้งแต่ตอนนั้นละ แล้วพอมาเจอตอนกลางวันเนี่ยมาแบบคือขายประกันเนาะมันก็จะแบบแต่งตัวค่อนข้างที่จะโอเค เดี๋ยวให้รูปเดี๋ยวมีรูปสลับให้ดู <laughs> คือค่อนข้างที่จะโอเค หนูน่าเชื่อถือหน่อย ก็ประมาณนั้นเขาก็บอกว่าเขาเริ่มประทับใจตั้งแต่วันนั้นแล้ว คือเขาบอกเหมือนตกหลุมรักตั้งแต่วันนั้นแล้ว โอ้ขนาดนั้นเลย <laughs> ทีนี้ก็ ก็เท่ากับผึ้งต้องเป็นคนจ่ายค่าข้าวให้ใช่ไหมมันก็เหมือนกับเป็นการติดหนี้ละ เป็นการติดค้างแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยเขาต้องเป็นคนเลี้ยงนะ ให้โอกาสเขาได้เลี้ยงคืนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรหลังจากนั้นเขาก็แบบอะไรแบบเทคหาเราบ่อย พอพักเที่ยงปุ๊บก็อยากจะแบบแวะมาหา เพราะว่าที่ทำงานเขากับที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่ไกลกันมาก พอกลางวันเขาพักเที่ยงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขอแวะมาหา คือแบบมาเจอแค่สิบนาทีสิบห้านาทีเขาก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ คือขอแค่ได้มาเจอ ซึ่งบางทีมันก็โอเคได้เดี๋ยววันนี้ทำอาหารเนาะ แล้วก็ไปนั่งกินกันตรงสระน้ำของอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็มานั่งทานข้าวด้วยกันเขาทานข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็กลับไปทำงานต่อ เขาจะพยายามทำแบบนี้สม่ำเสมอมากค่ะ พอเลิกงานตอนเย็นก็จะแวะมาหาบ้าง พาไปตรงนู้นตรงนี้ไปเดินสวนดอกไม้ไปอะไรเงี้ย แต่คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษมาก แล้วผึ้งอ่ะบอกเขาไปเลยว่าถึงถึงผึ้งจะผ่านการมีสามีมาแล้ว ผึ้งมีลูกสองคนแล้ว คือผึ้งเปิดตัวตั้งแต่แรกว่าผึ้งมีลูกนะ คือทุกคนต้องรู้ว่าผึ้งมีลูก แล้วถ้าเกิดใครที่จะเข้ามาในชีวิตผึ้งเนี่ยต้องรู้เลยว่าคุณรับลูกผึ้งได้ไหม ถ้าคุณรัก รับว่าเรามีลูกแล้ว เราไม่รังเกียจ แล้วคิดว่าเอออยู่ด้วยกันได้ แล้วรักลูกเราจริงๆเนี่ย ผึ้งถึงจะคิดว่าโอเค น่าจะคุยต่อได้ แต่ถ้าเกิดเขารังเกียจปุ๊บว่าเอ้ยเรามีลูกแล้ว เรามีสามีมาเกาะอะไรเงี้ย ก็คือไม่เป็นไร ก็เป็นเพื่อนกันเลยก็ว่าไป ทีนี้กับผู้ชายคนนี้นะเขารู้สึกว่าเขาใจกว้างแล้วเขาก็มีความจริงใจอะค่ะ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย เขาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ เช้ามากลางวันเย็นเท็กซ์มาคุยกันตลอด แต่ว่าเรื่องแตะเนื้อต้องตัวเนี่ย คือแบบผึ้งก็ดัดจริตอะค่ะ <laughs> ดัดจริต คือผ่านการมีสามีมาแล้วมีลูกมาแล้ว แต่ก็ยังมีความเป็นคนไทยอยู่ ก็บอกเขาไปตรงๆว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันสำคัญนะ คือเอ่อเราไม่เราไม่นอนกับผู้ชายทันทีที่เจอนะ เราไม่ได้บอกว่าเจอกันครั้งแรกไปกินข้าวเสร็จไปดูหนังฟังเพลงแล้วจะต้อง end up ที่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 นอนไม่ใช่นะ เออต้องให้เกียรติกัน ก็คือคุณค่าของผู้หญิงมันอยู่ตรงนี้ ผึ้งก็บอกเขา แล้วเชื่อไหมคะคบกันตั้งหลายเดือนอะคือไปไหนมาไหนก็ตั้งหลายเดือนคือเขาแบบสุภาพบุรุษมาก เปิดประตูให้ให้เราขึ้นรถก่อนตลอด แล้วก็ไปกินข้าวเนี่ยเขาไม่เคยที่จะตักข้าวเข้าปากก่อน ถ้าเรายังไม่มานั่งเขาจะคอยขยับเก้าอี้ให้ผึ้งนั่งก่อนแล้วก็คือเขาแบบมีความเป็นสุภาพบุรุษอะค่ะ แล้วเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ เรื่องของการเปิดประตูรถให้ เรื่องของการขยับเก้าอี้ให้ ให้เรานั่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาถึงจะแต่กลับไปนั่งที่เขาคือถ้าเขานั่งอยู่ก่อนเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยพอเรากลับมาเนี่ยเขาก็จะลุกขึ้นยืน คือมันเป็นอะไรที่เล็ก ๆ แต่มันก็น่ารักนะคะ คือมันเหมือนเป็นการให้เกียรติผู้หญิงอะค่ะ มันก็บ่งบอกถึงว่าในใจเขาคิดยังไงอยู่ ถ้าเราอยู่ด้วยกันไปเนี่ย ถ้าเขามีจิตใจที่ให้เกียรติผู้หญิงอยู่แล้วตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพ เพราะถ้าสร้างภาพเนี่ยเขาจะทำได้แค่วันสองวัน หรือว่าทำได้แค่ช่วงแรกๆ แต่นี่เขาเป็นมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็แสดงว่าบ่งบอกได้ว่าในใจเขาเป็นคนแบบไหนประมาณนึงเนาะ ก็ผ่านไปประมาณสักสองสามเดือนที่รู้จักกันเจอกันเกือบทุกวันเลยนะคะ เกือบทุกวันจริงๆ ทั้งที่เขาบอกว่าเขาก็งานยุ่งนะ ก็เห็นเขาทำงานมาเหนื่อยแบบมอมแมมอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาหาผึ้งก็พยายามที่จะ recruit เขาอะค่ะ เข้ามาร่วมงานด้วยหนึ่งก็คือหน้าที่ผึ้งนะตอนนั้นคือหาคนที่จะมาเป็นลูกค้าซื้อประกันสองคือหาคนที่จะมา เป็นตัวแทนขายประกัน ก็เหมือนเราสร้างทีมอะนะคะ มันมีประชุมนะที่บริษัทต้องขับรถไปประมาณเกือบแบบชั่วโมงกว่านะคะ ก็ไกลอยู่ ก็จะชวนเขาไปด้วย ไปนั่งฟังประชุมด้วยบางทีเลิกสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มเขาก็จะกลับไปที่ที่พักเขา แล้วเขาก็จะต้องตื่นเช้าหกโมงไปทำงาน เขาก็ยังมีแบบเฮ้ยเขามีความอดทนไปกับเราอะสม่ำเสมอแบบปีกว่าๆค่ะเขาอดทนมากอะค่ะแบบโอ้เขาจริงใจเนาะเราก็คิดว่าโหผู้ชายคนนี้ สุดท้ายเขาก็เป็นทั้งตัวแทนเขาก็สอบใบอนุญาตขายประกันด้วยเขาอ่านหนังสือไปสอบ แต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนหัวดีนะคะเขาอ่านหนังสือแป๊บเดียวเขาก็สอบผ่าน เขาก็ได้ใบอนุญาตขายขายประกันเขาไม่คิดจะทำอาชีพนี้หรอกเขาก็แค่ทำเพื่อ support เรา สองก็คือเขาก็เป็นลูกค้าประกันชีวิตเราด้วย ซึ่งทำให้ผึ้งทราบว่าสถานะเขาเป็นยังไง เขาหย่ากับภรรยาเก่าเขามาได้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว แล้วเขาก็อยู่คนเดียวเขาอะไม่มีบ้านอยู่ คือผึ้งก็รู้แล้วเขาไม่มีบ้านนะเขาแบบเป็นผู้ชายที่อาศัยอยู่กับเพื่อนๆ ลูกเขาโตหมดแล้ว ลูกเขาสองคนผู้ชายสองคนที่วันนั้นเจอครั้งครั้งแรกที่เขามาโยนโบด้วยกันอะ เขาสิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยค่ะ และเด็กฝรั่งอะถ้าอายุแบบเกินสิบแปดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่กับพ่อแม่ละเกรซเขาก็เลยเหมือนตัวคนเดียวเขาเขาก็จะเช่าเป็นห้องเก็บของนะคะเขาก็จะมีแบบคือ <laughs> อยากจะนึกย้อนกลับไปถึงวันที่ว่าจะไปเปิดกรุสมบัติเนี่ยว่า ค่าค่าเช่าเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเขาคงต้องมีสมบัติเยอะแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟัง ก็ก็เลยเข้าใจก็คือเพิ่งก็เลยรู้ในสถานะเขาประมาณนึงแล้วว่าอ่ะโอเคนะนะตอนที่จะต้องทำประกันเนี่ยเราต้องต้องต้องสอบถามประวัติหมดเลยไงคะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือรู้หมดแล้วว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนกำพร้า คือพ่อแม่เขาเนี่ยเสียตั้งแต่ตอนเขาอายุสิบห้า เขาก็เลยต้องดูแลตัวเองเขาก็หาเงินไปทำงานร้านอาหารหาเงินเพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนจนจบเรียนให้ได้คือสู้มากับแล้วเขามีน้องสาวคนหนึ่งเขาคือพ่อแม่เขาอะมีลูกแค่สองคนก็คือมีเขากับน้องสาวแค่นั้นเอง แล้วพอพ่อแม่เขาเสียเนี่ยเขาก็เหมือนจะต้องคอยช่วยดูแลน้องสาวเขาด้วย แล้วก็อาเขาก็ไม่ได้ดูแลเขาอย่างดีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอาเขาไม่รับผิดชอบว่าจะดูแลตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็จะต้องไปอยู่ในความดูแลของรัฐบาลเพราะว่าเขาเรียกอะไรครับเหมือนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขายังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วคือไม่มีใครดูแลแต่ว่าอาเขาเนี่ยเป็นคนเซ็นเอกสารว่าจะเป็นคนดูแลแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงเขาไม่ได้ดูแลไงคะเขาก็แบบสู้ชีวิตสุดๆนะคะแล้วคือสภาพจิตใจเขาอะเพิ่งมองออกว่าเขาเป็นคนที่แบบว้าเหวนะคะเพราะว่าคือขาดคน คนดูแลเนาะแล้วก็อยู่แบบไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ต้องสู้ชีวิตสุดๆอะค่ะ สิ่งที่เขาเจ็บปวดที่เขาจำมาจนทุกวันนี้ก็คือภาพที่เขาเป็นเด็กเนี่ยคือพ่อเขาเนี่ยเป็นคนติดสุรามากก็จะค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงสังคมรุนแรงคือทำอะไรผิดปุ๊บพ่อแบบอย่างนี้เลยค่ะอย่างเงี้ยถ้าครั้งหนึ่งเตือนครั้งที่สองนี่คือ ล้มอะค่ะคือถึงขั้นล้มอะแล้วผึ้งก็เลยแบบบางทีก็ พอฟังประวัติเขาศึกษาชีวิตเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะเป็นคนเก็บกดหรือเปล่าแล้วเขาจะเอาสิ่งพวกนี้มาลงกับลูกๆผึ้งไหม ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเรื่องพวกนี้บางทีเด็กบางคนเขามีปมอยู่ในในในความคิดเนี่ยถ้าเขาพอเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขามีโอกาสได้ระบายออกบางทีเขาไประบายกับกับเด็กๆได้และยิ่งนินากับเนธานเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาอ่ะบางทีผึ้งก็แอบกลัวนะคะว่าเฮ้ย เขาจะมาลงกับลูกผึ้งไหมและอย่างเนธานอ่ะเขาเป็นเด็กสมาธิสั้นใช่ไหมคะบางทีเขาพูดไม่รู้เรื่องเรื่องเดิมๆอย่างเรื่องนั่งกินข้าวเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่เฉยๆไม่ได้กินไปเขย่าโต๊ะตึ๊ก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 กินไปลุกไปเดินมานั่งคือไม่ไม่สามารถที่จะนั่งกินข้าวแบบคนปกติได้อะค่ะผึ้งก็พยายามใจเย็นกับลูกมากๆแล้วก็ขอร้องให้เขาช่วยใจเย็นด้วยเพราะว่าเนธานเขายังไม่หายนะเขายังมีภาวะของเด็กสมาธิสั้นอยู่นะ คือกลัวไงคะคือกลัวว่าเขาจะแบบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะเขาก็เป็นคนใจร้อนคนหนึ่งจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นนะคะมีบ้างที่เขาเสียงดังใส่แต่คือดังเพื่อให้สอนดังเพื่อให้เนธานรู้ว่าอันนี้มันไม่ควรทำนะ บางครั้งเนธานเขาก็ดื้อเกิน limit อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีเสียงดังกันบ้างแต่ไม่เคยมีการลงไม้ลงมือกันไม่เคยเลย อันนี้ก็คือถือว่าโชคดีของของเนธานแล้วก็โชคดีของผึ้งมากๆที่ที่ได้ผู้ชายแบบนี้มาเป็นพ่อเลี้ยงเขามาเป็นสามี อ่ะต่อกลับไปต่อเรื่องชีวิตของเกรกเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเขาก็ฝ่าฟันมาเขาก็เรียนจบวิศวะไฟฟ้าด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็หาเลี้ยงชีพของตัวเขามา แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียแต่ว่าน้องสาวเขายังอยู่ที่เพนซิลเวเนีย อีกรัฐหนึ่งอยู่อยู่โซนโซนนู้นเลยค่ะก็เหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวในแคลิฟอร์เนียนี้แล้วเขาเป็นคนแบบไม่สังคมอะค่ะเขาเป็นคนไม่ชอบเที่ยวกลางคืนไม่ชอบสังคมไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนไปเฮฮาปาร์ตี้เล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ใช่คนแบบนั้นก็ประจวบเหมาะกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เหมือนคล้ายๆกับเพื่อนคือเป็นคนไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่ชอบสังคมไม่ค่อยเฮฮาปาร์ตี้ไม่ชอบเสียงดังอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีถ้าอย่างวันหยุดไปพายเรือคายักไป hiking ไปปีนเขาไปปั่นจักรยานคือ activity คล้ายๆกันไปตีกอล์ฟโอเคบางทีก็ไปโยนโบว์ลิ่งอะไรเงี้ยก็ก็เลยเหมือนกับ เข้ากันได้ด้วยดีนะคะ เสร็จแล้วก็พอตัดสินใจที่เออผู้ชายคนนี้สุภาพบุรุษนะผู้ชายคนนี้นิสัยดีจริงๆละจากที่ไม่เคยคิดว่าเขาคือคือคนที่ใช่แล้วไม่ใช่คือไม่ใช่เป้าหมายเลยว่าสามีในอนาคตฉันจะเป็นคนแบบนี้คือไม่ได้คิดเลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าความจริงใจของเขาความเสมอต้นเสมอปลายของเขาเนี่ยก็ชนะใจผึ้งเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนแบบเออผู้ชายคนนี้ ถึงเขาจะจนนะคือถ้าเทียบกับฝรั่งคนอื่นๆก็ถือว่าจนนะคะเขาก็ยังบอกว่าตัวเขาเนี่ยจนนะคือถึงเขาจะมีอาชีพที่ค่อนข้างดีรายได้อยู่ระดับอาชีพวิศวะนี่ก็คือรายได้ค่อนข้างสูงนะคะแต่คือทำงานหนักแลกมาค่ะ แล้วก็มันเป็น active income เนาะมันเป็นรายได้ที่ต้องต้องเอาแรงเข้าไปแลกถึงจะได้ มันไม่ใช่เป็นงาน passive เพราะฉะนั้นถามว่าเขามีรายได้เยอะแต่ถ้าเขาป่วยเขาเขาทำงานไม่ได้หรือว่าเขา accident เป็นอะไรขึ้นมารายได้ก็จะหยุดทันทีก็คือเป็นศูนย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่อาชีพที่ปลอดภัยมันก็ยังเป็นอาชีพที่เสี่ยงและเขาก็ไม่มีบ้าน ไม่มีทรัพย์สินใดๆเลยไม่มีมรดกจากพ่อแม่ใดๆทั้งสิ้นเท่ากับว่าถ้าจะตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้คือเลือกที่เป็นเขาจริงๆเลือกที่นิสัยเขาเลยว่าเขาเป็นคนนิสัยดีเขาเป็นคนจริงใจเขารักลูกเราเขาเข้ากับลูกเราได้ เนี่ยคือสิ่งที่ผึ้งเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะแล้วคือไลฟ์สไตล์เราก็ค่อนข้างจะคล้ายกันนะคะเพิ่งเข้าใจว่า ถ้าแบบนี้น่าจะปรับการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ยากนะ แล้วผึ้งเนี่ยมาอยู่ที่อเมริกาคือผึ้งคนเดียวเหมือนกันผึ้งไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องมั่นใจว่าคนที่เราจะฝากชีวิตด้วยเนี่ย เขาเป็นได้ทุกอย่างของเราจริงๆคนมาอยู่ต่างแดนเนี่ยมันก็ต้องการ ต้องการคู่ชีวิตต้องการคู่คิดต้องการเพื่อน หลายๆอย่างรวมๆกันนะคะ ซึ่งผึ้งมองแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นให้ได้ ก็เลยตัดสินใจไปอยู่รวมกับเขา เขาก็เลยย้ายออกจากรูเมทเขาอะค่ะที่เขาไปแชร์ห้องอยู่อะซึ่งนะตอนนั้นนะเชื่อไหมว่าผึ้งก็ต้องอยากรู้เพราะเราเริ่มเริ่มทำว่าเหมือนเปิดใจว่าจะคบกันแล้วเราก็อยากรู้ว่าเพราะเขาบอกเขาอยู่กับ roommate แล้ว roommate เขาเป็นผู้หญิง เป็นใครใครก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรคือเป็นแค่ roommate เฉยๆเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันเฉยๆเราก็ต้องอยากรู้ไหมว่าเฮ้ย roommate ทำไมไม่ไปอยู่กับ roommate ผู้ชายทำไมไปอยู่กับ roommate ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาก็ชวนผึ้งไปที่ห้องเพื่อไปทำความรู้จักกับ roommate เขาซึ่งผึ้งก็ได้มีโอกาสไปอธิบายแผนประกันชีวิตให้เขาฟังด้วยเขาเป็นผู้หญิงเป็นนักวิ่งค่ะเป็นนักวิ่งแบบหุ่นเขา firm มากคือแบบโหเขาเป็นแข็งแรงมากแล้วเขามีลูกสาวสองคน ซึ่งอันนี้มันทำให้ผึ้งเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆอีกอย่างนึงเกิดขึ้นมาในเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่างกันเพราะว่าผึ้งไปในอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ย สิ่งแรกที่ผึ้งตกใจคือแบบเฮ้ยนี่คือ อพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงเหรอ <laughs> คือมันคงไม่ใช่เป็นทุกคนนะคะคงไม่ได้เป็นกับทุกๆฝรั่งผู้หญิงนะคะอันนี้เพิ่งเพิ่งต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าไปพาดพิงถึงใครแต่อันนี้คือเพิ่งเป็นเคสตัวอย่างที่เพิ่งได้เจอแล้วมันทำให้เพิ่งมีมีความคิดอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า คือวัฒนธรรมในการสอนลูกของฝรั่งเนี่ยไม่เหมือนคนไทยผู้หญิงไทยเราเนี่ยจะสอนเด็กผู้หญิงให้รู้จักงานบ้านงานเรือนความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทำกับข้าวเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เพิ่งไปเจออะที่เห็นอะเชื่อไหมว่าห้องเขาอะเสื้อผ้ากองเต็มไปหมดเลยคือแบบอยู่ทุกหนทุกแห่งชุดชั้นในอันกางเกงในก็อยู่ในห้องน้ำ ผ้าอนามัยก็ยังมีอยู่ในห้องน้ำแบบเฮ้ย แล้วคือ roommate อะเป็นผู้ชายอะเราไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้อง เราต้องเก็บของสงวนส่วนตัวให้มันมิดชิดหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กเขาก็เป็นสาวแล้วนะคะแล้วผมเนี่ยร่วงในห้องน้ำเต็มไปหมดเลยโอ้โห หวีเขาอะจะมีแต่แบบผมมาเต็มหวีเลยอะคือแบบอู้คือดูแล้วแบบขนลุกเหมือนกันนะคะพวกคราบแป้งไอ้ที่เขารองพื้นอะเขาจะป้ายป้ายไว้ตามตามอ่างอ่างล้างหน้าในห้องน้ำอะคือแบบเป็นเป็นปื้นปื้นปื้นอยู่อย่างเงี้ยคือแบบเต็มเลยอะคือแบบแม่เห็นเลยแบบเฮ้ยบางครั้งไปเจอสะอาดสะอาดเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเขาจะจ้างคนมาทำความสะอาด อาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือจะต่างจากคนไทยเราเพราะคนไทยเราก็จะสอนลูกสอนหลานไม่ให้ทำเลอะเทอะเท่าไหร่เนาะอันนี้เพิ่งเข้าใจว่าอย่างนั้นเนาะใช่ไหม อันนี้ก็คือวัฒนธรรมอีกอย่างนึงที่เราได้เห็นในความแตกต่างของการการเลี้ยงเด็กที่อเมริกากับที่เมืองไทยต่างกันแต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะคืออาจจะเป็นเรื่องของเวลามีการใช้ชีวิตที่เอาตัวรอดให้ได้ เรื่องของเวลาสำคัญคือจะไม่มีเวลามาพิถีพิถันทำอะไรมากนักตื่นเช้ามาก็ต้องเร่งรีบเพื่อที่จะออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะเป็นเรื่องของความต่างตรงนี้สรุปว่าก็หายข้องใจที่ได้ไปเจอเขา ว่าเอา roommate เขาคือ roommate จริงๆไม่ได้มีอะไรกันมากกว่านั้นเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆแล้วพอตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราจะย้ายไปอยู่ร่วมกันนะเขาก็เลยตัดสินใจออกจากห้องนั้นแล้วก็ไปเช่าเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆอยู่อ่าก็เลยได้ย้ายเข้าไปอยู่รวมกัน บางทีก็จะเอ่อเขาก็จะชวนลูกชายมานั่งเล่นเกมกันตามภาษาพ่อลูกหรือว่าบางทีเราก็ไปโยนโบด้วยกันไปทำกิจกรรมไปพายเรือไปอะไรด้วยกันก็มีบ่อยเหมือนกัน แต่มันมีกรณีอย่างวันสำคัญอย่างเช่น Thanksgiving ก็คือวันขอบคุณพระเจ้า หรือคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเวลาพอเวลาเป็นวันสำคัญปุ๊บเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะเป็นวันรวมญาติ วันที่จะพ่อแม่พี่น้องได้มารวมตัวกันไปทำอาหารไปทำไก่งวงกินกันอะไรอย่างเงี้ยคือ Thanksgiving ใช่ไหมคะเพิ่งเข้าใจว่าเกรกเนี่ยเขาก็คงอยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกได้รู้สึกอบอุ่นในวันครอบครัวว่าเออนะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อกับแม่ แต่คือตอนนั้นสถานะเราอ่ะเป็นแฟนกันอยู่ ยังไม่ได้แต่งงานหรอกแต่เป็นแฟนกัน แล้ว <laughs> แล้วก็คือลองนึกสภาพว่าเฮ้ยเขาชวนเราไปบ้านภรรยาเก่าเขาอ่ะ เราก็รู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยเราต้องไปเจอภรรยาเก่าเขาด้วยเหรอ แล้วไปบ้านเขา โอเคเหรออ่ะไปก็ไป ก็ไปแล้วเพิ่งก็ทำอาหารไทยไปด้วยประมาณนึงนะคะทำทอดมันปลาผัดซีอิ๊วแล้วก็ส้มตำ เหมือนเหมือนสลัดอะค่ะ ก็เอาไปแจมกับในงานเขา เขาก็ทำไก่งวงทำนู่นนั่นนี่มา ก็กินกันไป ก็แนะนำให้รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักคนนึงนะคะ แต่ว่าเกรซบอกว่าเขาเคยแบบติดเหล้ารุนแรงพอสมควร และช่วงที่ตัดสินใจเลิกกันเนี่ย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่ออกสังคมบ่อย เขาจะออกไปงานปาร์ตี้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ กลับบ้านดึกๆดื่นๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่นัก ซึ่งบางทีเก๊กทำงานกลับมาดึกเขาก็อยากพักผ่อน เขาก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะว่าภรรยาไม่อยู่ไม่ช่วยดูลูกเขาต้องกลับมาดูลูกต่อ อาจจะคือเราฟังความข้างเดียวเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะมีสาเหตุก่อนหน้านี้ไหมที่ทำให้เขาต้องทำตัวแบบเนี้ย นึกออกไหมคะว่าบางทีผู้หญิงที่หากว่าเขาจะเริ่มทำตัวไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากมีชีวิตอยู่กับครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าที่ทำให้เขาต้องต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขาสุดท้ายไม่ไหวจริงๆผู้หญิงก็ขอเลิก ผู้หญิงเป็นคนขอหย่าเกรซเขาก็หย่าให้แล้วเกรซเขาก็ออกจากบ้านหลังนั้นมาที่ซื้อร่วมกันนะคะที่อยู่ร่วมกันกับลูกๆเนี่ยเขาก็ออกมาตัวเปล่า ที่นี่คือถ้าหากว่าหย่ากันแบบนี้ผู้ชายจะเสียสละนะคะก็คือผู้ชายจะออกมาตัวเปล่าเพื่อให้ภรรยากับลูกเนี่ยไม่ต้องเร่ร่อนอย่างน้อยๆภรรยากับลูกก็ยังได้อยู่ที่บ้านหลังนั้น แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปตัวเขาก็ออกมา ล่อนเล่พเนจรไปก็เอาของที่เขาคิดว่าเป็นของของเขามีมูลค่าประมาณนึงก็ไปฝากไว้ในห้องเก็บของเหมือนเขาเคยจะซื้อรถแบบที่เป็นรถตู้อะแล้วก็กินนอนอยู่ในรถเลยเป็นคันเล็กๆที่จอดตรงไหนก็ได้อะค่ะอย่างนั้นอะแล้วก็เป็น member ของฟิตเนสเพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำ อย่างนั้นนะคือเขาบอกเขาอยากใช้ชีวิตแบบนั้นนั่นคือชีวิตในฝันเขาเลยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอใช่ที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งเอ่อวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะที่ที่อาจจะแตกต่างจากเมืองไทยตรงนี้อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาที่เขาเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยสามีภรรยาหรือคนเป็นแฟนกันเนี่ยถ้าเวลาเขาเลิกกันปุ๊บเนี่ย เขาจะไม่มาแบบเฮ้ยมาหึงหวงหรือว่ามาตามถ้ามางอนง้อเราไม่ได้ดีไม่ไม่คืนดีให้ก็จะโกรธแค้นถึงขั้นแบบทำร้ายร่างกายหรือว่าจองเวรจองกรรมอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเขาน้อยนะคะที่จะเป็นข่าวแบบเนี้ยที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างจะเคารพสิทธิซึ่งกันและกันถ้าอยู่ด้วยกันได้อยู่ถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แยกกันไปคุยกันแล้วโอเคตกลงว่าเราเข้ากันไม่ได้นะก็เลิกกันไปยังเป็นเพื่อนกันได้ยังคุยกันได้เจอกันได้คุยกันอะไรก็ยังได้อยู่หรือบางคนก็ไม่คุยกันเลยก็คือก็แค่ก็คือแค่คนที่เคยรู้จักกันแค่นั้นก็แยกกันไปก็คือจบแบบนั้นนะคะ เขาก็ยังคุยกันอยู่ในฐานะแม่ของลูกมีอะไรที่ต้องคุยเกี่ยวกับลูกเขาก็ยังคุยกันอยู่ก็ยังมีเท็กซ์คุยกันบ้างอะไรบ้างแต่นี้เพิ่งเขาเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นอืม อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยเราต้องไปบ้านภรรยาเก่าเขา แล้วก็ถามว่าข้อดีข้อเสียยังไงของการที่เรามาอยู่โดยที่อยู่อเมริกาแล้วได้สามีที่เป็นคนกำพร้าไม่มีไม่มีพ่อปู่แม่ย่าให้เราได้เรียกไม่มี คือแบบบางทีเรามันก็จะอบอุ่นพอสมควรใช่ไหมคะถ้าหากว่ามีพ่อปู่แม่ย่ามาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนเราทำอาหารให้เขากินบ้างแล้วก็ เขามาเล่นกับหลานๆอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดเวลาหลานเกิดคลอดเขาก็จะมาคือมาเอ็นดูเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความสุขที่ได้แบบเด็กเนาะอุ้มหลานอุ้มเหลนอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันเนี้ย moment นี้ก็คือจะไม่มีเลยคือไม่ได้สัมผัส moment นี้เลยเพราะเขาก็อยู่บนสวรรค์หมดแล้วเนาะอืมก็เลยไม่ได้มีเคยได้มีบรรยากาศของคำว่า เอ่อพ่อสามีแม่สามีคือถ้าเกิดมีพ่อปู่แม่ย่าเขาก็จะแบบซื้อของมาให้หลานมีนู่นมีนี่ทำไว้ให้หลานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกอีกอารมณ์หนึ่งความรักความอบอุ่นความน่าเอ็นดูหรือว่าเวลาที่เราจะต้อง มีธุระสำคัญอย่างเงี้ยเราก็ยังให้ปู่ให้ย่าช่วยเลี้ยงได้ช่วยดูให้ได้เอาไปฝากไว้ได้แต่นี่คือไม่มีไงนั่นคือเหตุผลที่วันที่เพิ่งคลอดวอท่านได้แค่หกวันอะแล้วเพิ่งยังมีเรียนอยู่เพิ่งต้องหิ้วเขาใส่รถไปแล้วก็ขับรถไปแล้วก็เอาใส่รถเข็นเอาเขาเข้าไปนั่งเรียนในโรงเรียนด้วยอะค่ะในห้องเรียนด้วยตอนนั้นอยู่ college เพิ่งเรียน software engineer แล้วก็เลยต้องเอาวอท่านเนี่ยไปนั่งเรียนด้วยแค่คลอดมาได้แค่หกวันก็เดินแบบ <laughs> เดินเหมือนคิงคองเพราะว่าแผลแผลที่คือเพิ่งคลอดธรรมชาตินะคะแผลที่ มันก็ยังแบบระบมอยู่นะคะเออแล้วก็แบบแล้วไหนจะต้องคอยปั๊มนมอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันกันอย่างที่บอกไปอะค่ะว่า เฮ้ยมีเก็บผ้าหนีด้วยเหรอย้ายไปอยู่รวมกันแล้วแบบมีวันนึงเก็บหอบของหนีออกไปหมดเลยแล้วพอเกรซกลับมาไม่เจอของตกใจเขาพยายามเท็กซ์หาผึ้งไลน์หาผึ้งโทรหาผึ้งอะไรอย่างเงี้ยผึ้งก็ไม่รับสายเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงขั้นรุนแรงต้องเก็บของหนีไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้นมาไม่นานเกิดไฟไหม้อีกไฟไหม้ห้องเก็บของอีกบอก ของเสียหายหมดมันเกิดอะไรขึ้นนักหนา <laughs> คือไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังคลิปต่อไปนะคะช่องนี้ก็เลยค่อนข้างจะรวมหลากหลายอรรถรสเป็นบรรยากาศในครอบครัวมีการเรียนบ้างสอนภาษาบ้างมีพาไปเที่ยวต่างๆบ้างมีการกินอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้เป็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัว ถ้าถูกใจไม่ถูกใจอะไรมีอะไรผิดพลาดรบกวนหน่อยนะคะรบกวนแนะนำผึ้งทีและเพิ่งทำช่องใหม่เพิ่มอีกช่องนึงเพราะว่าช่องนั้นจะเป็นในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเน้นของบางทีก็แนะนำผลิตภัณฑ์บ้างบางทีก็แนะนำสิ่งที่ดีๆแม่ใช้จริงแล้วเห็นว่าดีก็เอาไปแนะนำในช่องนั้นก็เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานแล้วก็ยังไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่แต่ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะเผื่อจะได้ประโยชน์เอ่อเอาไปเป็นไอเดียอะไรได้บ้างเนาะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีแต่เดี๋ยวคุณแม่จะได้ไปทำคลิปเพิ่มในช่องนั้นบ้างคลิปหน้าเล่าให้ฟังด้วยว่าเวลาตอนที่ไปเปิดกรุสมบัติ เจออะไรบ้างและสมบัติที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง นี่คือบ้านหลังแรกที่เป็นบ้านนะคะ นอกนั้นก็คืออยู่เป็นห้องเล็กๆ อยู่ในโรงจอดรถ อยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อยู่กันแบบประหยัดมาก คือเขียมสุดๆอะค่ะ เอ่อ ของทุกอย่างที่ซื้อเข้ามาในบ้านเนี่ย เราใช้เงินไปเท่าไหร่ ซื้อมาจากที่ไหน เพราะว่ากรุสมบัติของของเกรกเนี่ย ไม่มีอะไร เฮ้ย เอาไว้เล่าให้ฟังคลิปหน้าดีกว่าว่ากรุสมบัติเขามีอะไรแล้วทำไม เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าอ๋อนี่ของนี่ทั้งหมดนี่มาจากกรุสมบัติเกรกหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เล่าให้ฟังคุณแม่ได้มาอย่างไง โอเคนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเอ่อขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ฟ้าหลังฝนที่สดใสเนาะ ทุกคนก็แข็งแกร่ง แล้วก็มีพลัง แล้วก็ขอให้สภาพเศรษฐกิจมันฟื้นกลับมาเร็วๆ แล้วทุกคนก็จะได้กลับมาเข้มแข็ง แล้วก็มีรอยยิ้มที่มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ